ล่าสุดก็มีรายงานว่ารัฐบาลต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่นะ700 กว่าล้าน ไปเยียวยาจ่ายทั้งค่าเช่า คนที่เป็นผู้ใช้แรงงาน
ค่ะ
นี่งบประมาณแผ่นดินหมดเลยฮะ
ตอนนี้เขาก็ออกมาหลายหน่วยงานช่วยเหลือผู้ประกอบการนะไม่ว่าจะเป็นสรรพากรในเรื่องของภาษี
ครับ
ในเรื่องของประกันสังคมด้วยทีนี้ค่ะ
เนี่ยฮะ
ค่ะ
ธุรกิจผู้ประกอบการ จะช่วย427 ล้าน แล้วก็จะมีผู้ใช้แรงงานมีลูกจ้าง แรงงาน 4,373 คน
ค่ะ
ต้องใช้เงินเป็นช่วงๆนี่ยังไม่จบนะฮะถ้าเกิดการชุมนุมยืดเยื้อเป็นเดือนนี่ก็ต้องใช้เงินอีก
ที่จะต้องดูแล มหาศาลเหมือนกันนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยอย่างที่บอกว่าอยากจะให้สถานการณ์การชุมนุมยุติภายในสัปดาห์นี้เพราะวันจันทร์
ครับ
เด็กเปิดเทอมค่ะอย่างเมื่อวานเนี่ยที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาที่เราเรียกกันคุ้นๆก็คือเตรียมใหญ่เนี่ยนะคะทางรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาก็ไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ติดตามความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนในวันจันทร์ที่17ไปที่เตรียมเนี่ยเพราะว่ามันใกล้สถานที่ชุมนุมมากนะคะก็ปรากฏว่า ทางรัฐมนตรีชินวรเนี่ยให้ผู้ตรวจราชการนำคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามมาตรการความปลอดภัยสถานศึกษาที่อยู่ใกล้ๆที่ชุมนุมแถวเขตปทุมวันบางรักสาทรราชเทวีมากมายถึง89แห่ง ทั้งโรงเรียนระดับมหาวิทยาลัยด้วยเนี่ยนะคะระดับวิทยาลัยด้วยเนี่ย89แห่งนะคะทางรัฐมนตรีบอกว่าทุกฝ่ายต้องตระหนักนะในเรื่องของความปลอดภัยของนักเรียนอยากจะเรียกร้องไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมอีกครั้งนะเพื่อไม่ให้การชุมนุมเนี่ยมีผลกระทบ กับเด็กๆก็ยืนยันว่า ถ้าผู้ชุมนุมนะคะเขายืนยันจะชุมนุมต่อไปก็ต้องเปิดเส้นทางนะอำนวยความสะดวกในการเดินทางเข้าออกโรงเรียนให้ชัดเจนด้วยโรงเรียนที่อยู่ใกล้พื้นที่ชุมนุมอย่างสาธิตปทุมวันเตรียมอุดมศึกษาโรงเรียนวัดปทุมวนารามโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัยนี่อยู่แถวแถวเซ็นทรัลชิดลมเลยเนี่ยนะคะใกล้มากเลยแถวนี้เนี่ย ก็ทางรัฐมนตรีให้เป็นอำนาจของผู้บริหารสถานศึกษาเลยนะคะว่าจะพิจารณาเลื่อนการเปิดภาคเรียนแล้วก็อาจจะใช้สิทธิทางกฎหมายเพื่อขอเปิดทางเข้าออกโรงเรียนหรือไม่อย่างไรแม้แต่จะว่าไปแล้วนะถึงโรงเรียนจะเปิดแต่ใกล้ขนาดนั้นถ้าการชุมนุมยังวุ่นวายเนี่ย
มันเครียดนะ
และอุปกรณ์ข้าวของเนี่ยผู้ปกครองยังกล้าให้ลูกไปส่งลูกไปโรงเรียนไหม
มันเสี่ยงไงคือเราก็ไม่รู้เดี๋ยวเกิดมีเสียงตุ้มตามขึ้นมาทำไงอะลูกอยู่ในโรงเรียน
ใช่ไหม นั่นน่ะสินี่แหละ
เดี๋ยวกระสุนมันไปตกในสนามหญ้าหนามบอลเงี้ยยุ่งเลยฮะ
เด็กเตะบอลกันอยู่ก็เลยอยากจะขอร้องกันโดยทั่วไปเนี่ยนะคะบอกว่ายังไงแล้วเนี่ยให้มันจบก่อน17พฤษภาคม
ครับ
ก่อนวันจันทร์ได้ไหม
ครับผมมีเพิ่มเติมรายละเอียดนิดหนึ่งคือเมื่อวานเนี่ยทางคุณกอบศักดิ์สภาวสุเข้าประชุมช่วยเหลือผู้ประกอบการลูกจ้าง ก็มีกำหนดรายละเอียดมาอย่างนี้นะฮะเขาบอกลูกจ้าง ที่เงินเดือนค่าจ้างพนักงานที่อยู่ในสถานประกอบการขนาดใหญ่และขนาดกลางประมาณ 12,101 คนเนี่ย เขาเตรียมวงเงินไว้192 ล้านคือทางภาคเอกชนก็ขอร้องรัฐบาลช่วยจ่ายหน่อยคือตอนนี้เขาก็จ่ายอยู่นะฮะบางเจ้าเขาก็จ่ายอยู่แต่เขาบอกเขาไม่ไหวถ้าจ่ายอย่างนี้ต่อไปงานไม่ได้ทำเขาก็ไม่มีรายได้ก็บอกรัฐบาลมา
ค่ะ
support ส่วนนี้ได้ไหมขณะเดียวกันเรื่องค่าจ้างค่าเช่าด้วยเนี่ยนะฮะก็เลยแบ่งกลุ่ม คือคนที่ มีเงินเดือนค่าจ้างพนักงานอยู่ในสถานประกอบการ 12,101 คนเป็นขนาดใหญ่ขนาดกลางนะฮะจะใช้เงินประมาณ192ล้าน เงินเดือนค่าจ้างในสถานประกอบการรายย่อยเล็กลงมาหน่อยเนี่ยประมาณ 1,700 กว่าคนใช้เงิน169ล้านและเงินเดือนค่าจ้างผู้ประกอบการโรงแรม10รายเนี่ยมีแรงงานลูกจ้าง 4,300 กว่าคนใช้วงเงิน66ล้าน มีค่าเช่าอีกประมาณ351ล้านของธุรกิจขนาดกลางขนาดใหญ่เนี่ยนะฮะที่เขาเช่าพื้นที่ไปค้าไปขายเนี่ยเขาก็บอกสรุปเสนอเรื่องมายังรัฐบาล เพื่ออนุมัติเงินช่วยเหลือรัฐบาลก็บอกไปทำรายละเอียดมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวส่งมาร่วมเบ็ดเสร็จนับและประมาณร่วม700ล้านนะฮะที่เงินที่ต้องใช้ ไปช่วยเขาเนี่ยครับ ขณะเดียวกันรัฐบาลก็เห็นชอบเรื่องส่งเสริมการขายเรื่องจัดกิจกรรมทำโปรโมชั่นกระตุ้นการขาย รวมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์กระตุ้นความเชื่อมั่นนักท่องเที่ยวแล้วก็อาจจะมีเรื่องของข้อเสนอคือทางเอกชนก็บอกว่าช่วยลดแวตให้หน่อยเถอะ ตอนนี้พวกผมไม่ไหว มันได้รับผลกระทบจริงๆเห็นล่าสุดคุณนิตินาถวันก่อนก็มีสินค้าแบรนด์เนมไปลดแถว ศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะ
ยังมีค่ะยังมี
ที่คุณสนใจอยู่อะเขาลดตั้ง 30-70% นะ
รถติดโอ้โห รถติดมากมายมหาศาล
พ่อเขาเสียหายเยอะไงฮะ
เขาจัดงานอย่างของเกสรเมื่อช่วงวันที่ 5-9 พฤษภาก็ไปจัดที่โน่นค่ะโรงแรมโอเรียนเต็ลนะคะเยอะค่ะตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะยังมีอยู่อย่างฝั่งตรงข้ามเอ็มโพเรียมก็ของจากพารากอนก็เอาไปเซลล์
ใคร ครับอ๋อเหรอฮะตรงข้ามเอ็มโพเรียมก็มาจากพารากอน
ใครมีเงินก็ไป ใช่ตรงข้ามเอ็มโพเรียมเนี่ยข้ามถนนสุขุมวิทไปเนี่ยเดิมมันจะเป็นลานจอดรถ
ครับ
ของทางเอ็มโพเรียมตอนนี้ก็เอาของไปเซลล์ลงที่นั่นเยอะมาก
ก็เป็นของใหม่ๆนะ
เป็นของใหม่ๆ
แล้วลดตั้งเยอะนะ 30 ถึงเท่าไหร่นะ 70
จากพารากอน อุ้ย 80-90% เลยเยอะมากตอนนี้คือถ้าคน
นี่ช็อตมาแล้วเนี่ย
ไม่มีตังค์
อย่างคุณไม่มีตังค์
เขาเรียกประหยัดอุ้ยเขาบอกไม่ให้พูดไม่มีตังค์เดี๋ยวไม่เป็นมงคลกับชีวิต <laughs> กับกระเป๋า
ว่าจะไปดูหน่อยนะ
มัธยัสถ์
ชอบอะไรลดเนี่ยชอบ
ใช่ไหม
80%
SALE นี่พลาดไม่ได้ จ้ะ
เรียกซะย่อเลยนะเซลก็เซล SALE ให้ผมแปลตั้งนาน